ชลอตไม่เหลิงติดยศจ่าอากาศหนาว กราเฟนแบกฟอร์มแบกทีม ว้าวุ่นแมนออฟเดอะแมตช์รวมประเด็นลิเวอร์พูลชนะวูฟแฮมตันสองต่อหนึ่งเมื่อคืนนี้สรุปข่าวลิเวอร์พูลแบบจัดเต็มกับผมโค้ชแอคครับ ยี่สิบเก้า กันยายน สวัสดีครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับจ่าฝูงที่อากาศหนาวทุกท่านนะครับ วันนี้นะพวกเรามาดูข่าวสารกันเพิ่มเติมหน่อยนะครับ บทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์สล็อตประเด็นจากสื่อต่างๆนะครับ แล้วก็สีสันด้วยรวบรวมมาฝากเพื่อนๆแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ กดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหิน ใครต้องการที่จะปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน กันเชื้อรา กันแบคทีเรีย กันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับสรุปผลแบบสั้นๆสำหรับเมื่อคืนนี้ เพราะว่าถ้าเอาแบบว่ารายละเอียดในเกมแบบยาวๆเราพูดกันไปแล้ว ก็ลิเวอร์พูลชนะวูฟแฮมตันสองต่อหนึ่งนะครับ โดนเรานำได้ก่อนนะครับจากโกนาเต้นะนาทีที่ สี่สิบสอง สี่สิบห้าบวกสอง จากนั้นครึ่งหลังมาโดนเอ็ดดูรินะครับตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นาที ห้าสิบหก แต่นาที หกสิบเอ็ด เราได้จุดโทษครับโมซาร่ายิงประตูชัย จบเกมลิเวอร์พูลชนะ วูฟแฮมตันสองต่อหนึ่งนะครับทำให้ตอนนี้ ปากสั่นเลยฮะ อากาศหนาวนะในนัดที่หก สิบห้าแต้มครับ ติดยศจ่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนัดนี้นะฮะนัดหน้าก็มาลุ้นกันต่อนะครับได้สิบห้าแต้มครับนำเป็นจ่าฝูงคือเดี๋ยวมีแอสตันวิลล่าเตะวันนี้ฮะแอสตันวิลล่าเตะวันอาทิตย์เจอกับอิปสวิชทาวน์ถ้าแอสตันวิลล่าชนะได้ วิลล่าน่าจะขึ้นมาที่สองครับ วิลล่าน่าจะขึ้นมาที่สองด้วยแต้มเท่าลิเวอร์พูลแต่ลูกได้เสียเนี่ยวิลล่าเป็นรองลิเวอร์พูลเจ็ดลูกอ่ะ คือนั่นแปลว่าวิลล่าต้องยิง เจ็ดศูนย์ น่ะถึงจะขึ้นจ่าฝูงได้ดังนั้นผมคิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่เกิดเหตุโศกนาฏกรรมวิลล่าถล่มอิปสวิช เจ็ดศูนย์ อย่างเงี้ยเราก็คงเป็นจ่าฝูงในสัปดาห์ที่หกนี้นะครับ นะ เออทีนี้มาดูหลายเรื่องที่อ่าเรื่องนี้ที่ตอนผมไลฟ์สดหลังเกมก็มีคนถามว่าแล้วอาการของล็อบโบเป็นยังไงบ้างเห็นเดินกระเพกกระเพกออกไป เรามาฟังจากปากของตัวอาร์เนอร์ชลอตกุนซือของทีมเรากันบ้างนะครับชลอตบอกว่า เอ่อผมคิดว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะนี่แม้ว่าเอาความเป็นจริงแล้วเดี๋ยวเราต้องไปตรวจดูอย่างละเอียดก่อนก็ตามแต่เบื้องต้นเท่าที่ผมรู้สึกผมคิดว่าเท่าที่คุยกับเขาเบื้องต้นเลยนะน่าจะเป็นแค่อาการน็อกธรรมดา got a knock knock ในในที่เนี้ยอย่างที่ผมเคยพูดอยู่เป็นประจำเนาะมันแปลว่า อ่าฟกช้ำ เออฟกช้ำ นั่นแหละนะครับ แล้วก็อาจจะบวกกับอาการเล่นไปจนแบบเกือบจบเกมวิ่งเยอะด้วยมีอาการเหนื่อยล้าผสมด้วยนะซึ่งไม่น่ามีอะไร นะก็ถ้าไม่มีอะไรผิดคาดไม่มีอะไรผิดแปลกแหวกแนว ชลอตบอกว่า โรเบิร์ตสันเนี่ยน่าจะกลับมาซ้อมได้ในวันจันทร์นี้ครับ แล้วก็ทิ้งท้ายว่าคำว่า let wait and see นะครับ คือถ้าคือพูดอย่างเงี้ยมันเป็นเชิงบวกครับ ไม่ได้เจ็บหนักอะไรแน่ อาจจะแค่แบบฟกช้ำแล้ววันจันทร์น่าจะซ้อมได้ด้วยอย่างเงี้ย ไม่น่ามีปัญหาอะไรอ่ะผมพูดกับเพื่อนๆแบบนี้สำหรับล็อบโบนะฮะก็หายห่วงได้ นะ ส่วนอันนี้ก่อนเกมหลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนกัน เพียงแค่ เขามีอาการป่วย อยู่บ้านนะครับสำหรับเกมเมื่อคืนนี้ก็เลยไม่ได้มีชื่อ แต่เดี๋ยวก็คงหายครับ คนป่วยกี่วันหายอ่ะสองสามวันหายแล้วมั้ง เดี๋ยวก็กลับมาซ้อมได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะฮะ เอออาการป่วยมันไม่เข้าออกใครออกใครนะครับเออไม่เข้าใครออกใคร ทีนี้มาดูบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์ชลอตกันต่อนะครับ เอาประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจ เอาเรื่องแรกนะครับ พูดถึงภาพรวมเกมที่ชนะ วูฟแฮมตันหน่อย ชลอตบอกว่าภาพรวมเกมนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแรกเนี่ย โอ้โห เราเจอกับความยากลำบาก วูฟแฮมตันเป็นทีมที่ดี เตรียมตัวมาดีด้วยในการเจอกับเรา พวกเขาใช้แท็กติก overload ฝั่งขวา ของ ของพวกเขา อ่า ก็ฝั่งขวาของวูฟก็คือฝั่งซ้ายเราไง overload แล้วก็ เราคุมเกมไม่อยู่เลย แต่หลังจากนั้น เมื่อพลังงานคู่แข่งเหมือนจะลดลงนิดนึง หลังจากพ้น ยี่สิบ นาทีแรกไป เราเริ่มเข้าสู่เกม เราเริ่มคุมเกมไว้ได้ ผมไม่แปลกใจที่เราพอคุมเกมได้เราสร้างโอกาสได้ แล้วเราก็มีโอกาสเกือบได้ประตูจากโซโบก่อนด้วย ก่อนที่โกนาเต้จะมาโขกประตูแรก หนึ่งศูนย์ แต่ครึ่งหลังเนี่ยเรามาเสียประตูในชนิดที่แบบน่าประหลาดใจแบบเซอร์ไพรส์ ทั้งที่เราคุมเกมได้ดีกว่าครึ่งแรกเสียอีก แต่ประตูที่เราเสียเนี่ยมันเป็นลูกที่ เอาจริงสามารถหลีกเลี่ยงได้อาร์เนอร์ชลอตบอก ความเป็นจริงแล้วควรจะหลีกเลี่ยงการเสียประตูลักษณะนี้ได้ แต่ เราเสียแบบไม่ควรเสีย แต่เราก็มามายิงประตูชัยได้นะครับ ได้ลูกจุดโทษนะครับ อ่ะก็อย่างที่อาร์เนอร์สล็อตบอกครับ ถ้าเรามาดูฟอร์มของวูฟแฮมตันที่อยู่บ๊วยตอนเนี้ย พวกเขาแพ้ไป ห้า เสมอไปหนึ่งจากหกเกมพวกเขาอยู่บ๊วยใช่ไหม แต่จริงๆเราดูฟอร์มเมื่อวานวูฟอะมันไม่ควรอยู่ตรงนี้ มัน มันไม่ควรอยู่ท้ายตาราง มันเล่นดี แต่ผมว่ามันเป็นเพราะโปรแกรมไหมแล้วบวกกับพอโมเมนตัมมันไม่มาอ่ะแพ้แล้วแพ้ต่อแพ้ต่อ แต่แบบดูโปรแกรมสิ เจออาร์เซนอล เจอเชลซี เจอฟอเรสต์ เจอนิวคาสเซิล เจอแอสตันวิลล่า แล้วก็มาเจอลิเวอร์พูลอ่ะ ใครไปจัดโปรแกรมให้กับวูฟแบบนี้อ่ะใช่ไหม ดูจากฟอร์มเมื่อคืนนี้นะ ยังไงวูฟไม่น่าตกชั้น คุณภาพดีเลยแหละ แบบอย่างน้อยน่าจะจบประมาณกลางตารางอะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ท้ายตารางแน่ๆ แบบอย่างเนาะรู้สึกแบบผมไหมเอออ่ะมากันที่เรื่องต่อมาครับ เรื่องต่อมามากันทู่มากันทู่ทู่เรื่องพุททุยนะฮะมากันที่เรื่องลุ้นจ่าฝูงนะฮะ ไม่ใช่ลุ้นจ่าฝูงดิอยู่จ่าฝูงอยู่แล้ว ใช้คำว่าเรื่องการลุ้นแชมป์หลังจากนำจ่าฝูงอ่ะคุณรู้สึกยังไงบ้างอาร์เนอร์สล็อต อาร์เนอร์สล็อตก็เหมือนพยายามพูดครับให้ลูกทีมไม่เหลิงนะเท้าติดดินอาร์เนอร์สล็อตบอกว่า ทุกคนอยู่บนโลกของความเป็นจริง ลูกทีมของผมรู้ดี เราเพิ่งผ่านมาหกนัด เราจะไม่ยึดติดตารางคะแนนหลังผ่านเพียงแค่หกนัด อ่าเราจะไม่ไปยึดติดกับตรงนี้ นะปกติแล้วมันต้องอย่างต่ำไหมสิบเก้าเกมขึ้นไปเราถึงจะเริ่มมามองว่าอ๋อทิศทางมันจะเป็นอย่างไรแต่ไม่ใช่มาตัดสินกันแค่หกนัดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผลการแข่งขันที่ดีในการออกสตาร์ทที่ดีมันก็ช่วยเราได้มากๆโดยเฉพาะกับลิเวอร์พูล ที่ เป็นสโมสรใหญ่และดึงผมเข้ามาเป็นโค้ชคนใหม่ต่อจากโค้ชคนเก่าที่โอ้โหประสบความสำเร็จไว้อย่างมากมายอย่างเจอร์เก้นคล็อปนะผมมาต่อเนี่ยมันเป็นงานยากแต่พอออกสตาร์ทได้ดีมันช่วยแบบคลายความกดดันต่างๆนานาได้ลองนึกภาพกันนะนี่อาร์เนอร์บอกลองนึกภาพดูถ้าไอ้หกนัดที่ออกสตาร์ทมาเนี่ยแพ้สัก สี่ถึงห้า นัด โอ้โห มันจะเป็นหนังโคตรม้วนเลยแต่เนี่ยเราชนะได้ห้าจากหกนัด นะครับเรายังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกมากมายเรายังมีเกมยากเกมหินเจอกับอาร์เซนอลเจอนิวคาสเซิลเจอเชลซีเจอวิลล่าและเกมแชมเปี้ยนลีกอีกหลายนัดผมไม่จำเป็นต้องมาบอกกับนักเตะว่าเฮ้ยมีความท้าทายมีเกมยากรออยู่นะนักเตะทุกคนเห็นอยู่แล้วและนักเตะทุกคนพร้อมรับความท้าทาย นะครับ อ่ะ เมื่อกี้อาร์เนอร์สล็อตพูดถึง โปรแกรมอ่ะเพื่อนๆดูเอาเองคือไอ้ที่ผ่านมาตั้งแต่เบรกทีมชาติรอบที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย เราเริ่มเตะถี่ใช่ปะแต่โปรแกรมเรามันยังไม่ได้เจอกับมหาหินเว้ยแต่เพื่อนๆดูหลังจากนี้นะ อ่ะโอเคเจอโบโลญญาผมว่าเล่นในแอนฟิลด์ก็คงไม่ได้ยากเกินไป เจอพาเลตไปเยือนถ้าเล่นอย่างสุดกำลังไม่ประมาทก็คิดว่าผ่านได้ คิดว่าผ่านพาเลตได้แต่หลังจากเบรกทีมชาติครับคือจบกับพาเลตวันที่ห้าตุลาเนี่ยกลับมาจากเบรกทีมชาติครับเจอเชลซี นะไปเยือนไลซิกเจออาร์เซนอล เจอบาไลตันสองนัดครับก็คือเป็นเกมคาราบาวครับนัดหนึ่งกับเกมในพรีเมียร์ลีกนัดหนึ่งโอ้โหสองนัดติดเลย เจอเลเวอร์ เจอวิลล่า เจอเซาแล้วก็เจอมาดริดเจอแมนซิตี้เจอนิวคาสเซิลเจอเอเวอร์ตันบ้าอะไรเนี่ย โปรแกรมอะไรวะเนี่ย อ่ะเพื่อนๆลองดูเอาแล้วกันว่ามันแบบ มารุมมาตุ้มจัดๆเลยนะฮะอ่ะก็เอาบอกบอกแบบนี้แล้วกัน สองถึงสาม เดือนหลังจากนี้ไม่ให้หายพักหายใจหายคอกันอะเราจะได้พักดูบอลกันก็แค่ตอนเบรกทีมชาติอะแต่ตอนที่ไม่เบรกทีมชาติก็คือโปรแกรม run รัวๆแล้วก็เจอทีมที่ดูจะแข็งขึ้นในหลายๆนัดด้วย ดูกันให้ตาแฉะครับนะหลังจากนี้นะฮะอ่ะมีเรื่องอื่นอีกไหมเดี๋ยวผมขอเปิดสคริปต์ดูก่อนนะครับอ่ะ เอ่อเรื่องชมไลอันกาเฟนแบกอ่าอาร์เนอร์สล็อตบอกว่า โอ้โหกาเฟนแบกนี่ เล่นฟุตบอลได้อย่างนุ่มนวลมากๆแล้วก็รวมไปถึงแม็คคริสเตอร์ด้วยเขาทั้งคู่เนี่ยมีส่วนสำคัญกับการที่เราเนี่ยเป็นทีมที่มีพื้นฐานของการสร้างเกมจากการครองบอลขึ้นมา ซึ่ง ในปรัชญาแบบนี้เราจำเป็นต้องครองบอลและคุมจังหวะคุมเกมให้ดีที่สุดให้นานที่สุดเรามีมิดฟิลด์เบอร์หกที่สามารถครองบอลได้เหนียวแน่นซึ่งก็สื่อหมายถึงกาเฟนแบกและเรามีมิดฟิลด์อีกสองคนก็คือโซโบกับ แม็คคาลิสเตอร์นะเขาก็พูดถึงสองคนนี้เขาบอกว่าอีกสองคนที่ช่วยกันวิ่งเยอะมากๆแต่ไม่ใช่แค่กราเฟนแบก จะเด่นแค่ตอนมีบอลอย่างที่เราเห็นว่าตอนมีบอลพลิกบอลจ่ายบอลขึ้นหน้าอะไรเนี่ยเก่งมากแต่ไม่ใช่แค่ตอนมีบอลที่ดีไง เอออาร์เนอร์บอกว่าตอนไม่มีบอลเขาก็ทำได้ยอดเยี่ยมเช่นกัน ผมพูดตรงๆเนี่ยอาร์เนอร์บอกนะผมพูดตรงๆว่าผมก็เซอร์ไพรส์ไลอันกราเฟนแบกเหมือนกันแม้ว่าผมจะรู้จักเขา ตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ลีกดัชกับอาแจกแล้วผมเคยเห็นฝีเท้าเขามาก่อนอยู่แล้วแต่เรื่อง off the ball เนี่ยเรื่องเล่นตอนที่ไม่มีบอลเนี่ยเขาดีขึ้นเขาพัฒนาขึ้นส่วนหนึ่งก็ต้องต้องให้เครดิตนะครับกับบาเยิร์นนี่เขาบอกเลยต้องให้เครดิตกับตอนที่ไปอยู่กับบาเยิร์นปีนึงแล้วก็มาอยู่กับลิเวอร์พูลกับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย ช่วยพัฒนาในเรื่องการเล่น off the ball หรือว่าตอนที่ไม่มีบอลเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นมากๆเลยแล้วมันก็เกิดประโยชน์กับเราในตอนนี้ด้วยนี่คือบทสัมภาษณ์จากอาร์เนอร์สล็อตนะครับ นะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเรามาพูดกันถึง Man of the Match จากฝ่ายจัดอย่างไรอันกาเฟนแบกกันเดี๋ยวมาพูดถึงฟอร์มแล้วก็เรื่องว้าวุ่นเล็กน้อยที่เกิดขึ้นนะครับเออเป็นสีสันนะครับเดี๋ยวนำมาฝากกันก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับช่วงนี้ ร้านอาหารจีนพื้นบ้านเซี่ยงไฮ้เสฉวนติ่งไทฝูนะครับร้านอาหารจีนที่มีกว่าห้าสิบเมนูโอ้โหเมนูเด็ดนะครับเสี่ยวหลงเปาน้ำซุปหอมอร่อยแป้งบางบะหมี่เส้นสดอาหารจากมณฑลต่างๆถั่วแขกผัดแห้งไก่แช่เหล้า เต้าหู้เสฉวนหมั่นโถผักแห้งนะครับ ข้าวผัดกวางเจาแล้วก็อีกมากมายกว่าห้าสิบเมนูมีหกสาขานะที่นี่เลยพัฒนาการห้าสิบพุทธมณฑลสายสองถนนจันทร์ลำลูกกาคลองสี่พระรามสองแล้วก็ นวลจันทร์หกสิบนะครับมากินกันได้นะในกรุงเทพปริมณฑลนะเจ้าของร้านพี่อ๋องเป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะจ๊ะอ่ะ โอ้สถิติของกราเฟนแบกสุดมากเมื่อคืนนี้จริงๆสุดมาหลายนัดแล้วแต่เมื่อคืนนี้ก็สุดไม่หยุดครับ แบกครับในขณะที่อาจจะเป็นเกมที่ไม่ได้ดีมากสำหรับเราแต่เราก็ชนะมาได้ใช่ไหมแต่กราเฟนแบกนี่ดูครับ อันแรกเลย Duel One นะครับคือการดวลชนะคู่ต่อสู้ นะ ดวล หนึ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือเกมรุกก็ตามเนี่ยชนะไปแปดครั้งแล้วเพื่อนๆเชื่อไหมว่าเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเกมรับหรือเกมรุกก็ตามไม่มีใครชนะในการดวลตัวตัวตัวกับเขาได้เลยเมื่อคืนนี้เป็นอันดับหนึ่งของสนามเลยครับ เรียกฟาวล์สี่ครั้งนี่ก็อันดับหนึ่งของสนามแท็กเกิลสามครั้งก็อันดับหนึ่งของสนามเหมือนกันครับผ่านบอลเข้าแดนสุดท้าย final third นะครับแดนสุดท้ายถ้าแบ่งสนามเป็นสามส่วนพื้นที่สุดท้ายอ่ะสิบเก้าครั้งเนี่ยก็เป็นอันดับสองของทีม แล้วก็ผ่านบอลสำเร็จ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับสองของทีมครับ นี่คือฟอร์มของ Man of the Match จากฝ่ายจัดพรีเมียร์ลีกที่เป็นคนมอบให้เขาเมื่อวาน ทีนี้มาดูสีสันกันหน่อยเกี่ยวกับ <laughs> ไอ้เรื่องวุ่นๆเรื่องนี้แหละครับที่ฝ่ายจัดเขามอบให้เมื่อวานนี้โกนาเต้ครับก็ยืนสัมภาษณ์นะครับกับทางไรอันกราเฟนแบกหลังจบเกมเนาะถือว่าเป็นสองคนที่เล่นได้โดดเด่นเมื่อวานนี้นะครับ ทีเนี้ยไอ้ตรงไอ้ตอนมอบถ้วยรางวัลเนี่ยเขาก็จะให้อีกคนนึงมอบให้อีกคนนึงนึกภาพออกใช่ไหมเป็นโกนาเต้อะถือถ้วย และโกนาเต้เอาถ้วยให้กราเฟนแบกแต่โกนาเต้ข้องใจ โกนาเต้แบบเหมือนขำๆนะ ผมต้องย้ำเพื่อนๆว่าดูจาก mood สีหน้าโกนาเต้มันเหมือนตัวป่วนอะ ตัวป่วนสื่ออะอ่าก็สกายสปอร์ตเป็นเป็นผู้ถ่ายทอดสดใช่ไหมเขาก็ถามว่าเฮ้ยสกายสปอร์ต ใครใครเป็นคนมอบรางวัลนี้สกายผมแปลเลยนะ ใครเป็นคนแบบว่าเลือกว่าใครได้ man of the match ในแต่ละนัด บอกผมหน่อยสิ คือผมเข้าใจนี่กราเฟนแบกนี่น้องชายผม โอ้โห น้องผมเล่นดีมากน้องผมมันเก่งมาก แล้วดูกราเฟนแบกนะยิ้มอย่างเดียวเลยยิ้มแล้วขำอย่างเดียว คือผมเข้าใจเออเขาก็สมควรได้แต่ผมถามหน่อย ผม ทำประตูเกมกับมิลานได้ และผมก็ทำประตูเกมนี้ แต่ผมไม่ได้ man of the match เพราะอะไรกราเฟนแบกได้อย่างเดียวน้องชายผมแต่น้องชายผมเก่งนะ ใครให้รางวัล man of the match บอกผมหน่อยกราเฟนแบกแม่งก็ขำอย่างเดียว แล้วก็ หันไปถามนี่ เหมือนทีมงานก็บอก เดี๋ยวดูนะ จับมือกันเขาขำๆนะเพื่อนๆอ่ะแล้วก็ทีมงานก็บอกว่า อ๋อ คนเลือกเป็นแกรี่เนวิลครับ โกนาเต้ อู้แกรี่เนวิลอู้ แต่กราเฟนแบกบอกว่า thank you อ่า thank you แกรี่ขอบคุณแกรี่นะแล้วก็ขำกัน <laughs> แล้วโกนาเต้ก็ออกออกจากเฟรมไปเลยครับแม่ เป็นอะไรที่ โอ้โหว้าวุ่นจริงๆนะฮะแต่มันเป็นสีสันนะครับ เออผมก็เพิ่งรู้นะว่าแกรี่เนวิลเป็น เป็นคนเลือก man of the match นะในแต่ละนัดที่มีถ่ายทอดสดที่แบบว่าถ้าเป็นทางสกายเขาจัดนะ เออ แต่เมื่อวานนี้ผมก็พูดในในไลฟ์สดนะ ตอนท้ายๆไลฟ์นะว่าผมให้กราเฟนแบกเป็น man of the match เหมือนกันนะ อืม <laughs> เออ อ่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้พอตอนอาร์เนอร์สล็อตมาสัมภาษณ์แถลง หลังเกมเหมือนกันเนี่ยมาไอ้ตรง backdrop เดียวกันเลย นะก็ถูกถามว่าเมื่อกี้โกนาเต้เหมือนพยายามจะบอกว่าตัวเขาควรได้ man of the match นะ มากกว่าไรอันกราเฟนแบกอีก คุณรู้สึกยังไงนะที่ตัวโกนาเต้คิดว่าเขาควรได้ man of the match มันก็เป็นคำๆนะ ดูสีหน้าสล็อตก็รู้ว่าเขาก็ขำนะครับสล็อตบอกว่า โอ้ย บางที โกนาเต้อาจจะลืมนะ ว่าไอ้ช็อตที่เราเสียประตูเนี่ยมันเกิดจากอะไร บางที เออเราเนี่ย ควรจะรู้นะว่าเราเสียประตูเพราะอะไรเนาะ ซึ่ง นั่นแหละเขาไม่ควรจะทำให้การเสียประตูนั้นเกิดขึ้นเนาะอย่างน้อยจังหวะแบบนี้ควรหลีกเลี่ยงได้ ในการที่แบบว่ามาบังบอลอะไรแบบทะเลอะทะล่าแบบนี้นะคือเขาไม่ได้พูดตรงๆแบบนั้นนะ แต่เขาใช้ว่ามันเป็นจังหวะที่ at least is what avoidable avoid แปลว่าหลีกเลี่ยง เติม able เข้าไปนะฮะเพื่อนๆมันแปลว่าหลีกเลี่ยงได้ is what avoidable นะครับ was เป็นช่อง สอง ที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วก็คือประมาณว่ามันเป็นจังหวะที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วก็คือจบไปแล้วใช่ไหมว่ามันมันควรจะหลีกเลี่ยงได้นะก็ ก็อาร์เนอร์ก็บอกแบบนี้นะ <laughs> เรียกได้ว่าก็แซวกับ โกนาเต้แบบเสียหลักเลยเหมือนกันนะฮะ โกนาเต้ไปโพสต์ภาพนี้ใน ไอ จี อันนี้เป็น ไอ จี โกนาเต้นะครับโพสต์ภาพนะก็แบบโอเคยินดีได้ชัยชนะอะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้ไลอันกาเฟนแบกมาเม้นโกนาเต้ครับว่า sorry brother ก็คืออารมณ์ประมาณว่าขอโทษด้วยพี่ชายที่ผมได้ man of the match นะอารมณ์ประมาณนั้นว่าแบบพี่ไม่ได้ man of the match แต่ผมเป็นผมได้แทนขอโทษด้วย ซึ่งโกนาเต้ก็มาพูดอันนี้ผมว่าผมชอบคำตอบอันนี้ฮาดีแล้วก็ดีด้วย โอ้ย นะ what a player you are นะอุ้ย กราเฟนแบกเองมันผู้เล่นสุดยอดจริงๆนะ แล้วก็ถ้าเองสามารถรักษาฟอร์มแบบนี้นะอ่า if you keep going ถ้ารักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆนะ I forgive you brother เดี๋ยวจะให้อภัยคุณเอง เดี๋ยวจะให้อภัยน้องเองไอ้น้อง ขอเองเล่นแบบนี้ทุกนัดนะเดี๋ยวพี่จะให้อภัยเองไอ้น้องเออเป็นคำตอบที่ผมรู้สึกว่ามันขำๆดีอะนะฮะก็เป็นเรื่องว้าวุ่นของ Man of the Match นะครับแต่ว่าอันนี้อีกอันนึงนะฮะ เป็น story ของแอนดี้โรเบิร์ตสันครับที่ โพสต์ภาพนี้ลง story แล้วก็แท็กไปที่ไลอันกาเฟนแบกครับคือกาเฟนแบกกำลังเล่นมือถือแล้วก็ในมือนึงถือถ้วย Man of the Match ครับนะ แล้วก็ ทางโรเบิร์ตสันก็ มีพิมพ์แคปชั่นเห็นไหม give it a rest อืม อารมณ์ประมาณว่าให้พักบ้างไหม อารมณ์ประมาณว่าเอ้ยให้คนอื่นบ้างอะไรอย่างงี้ไหมผมไม่มั่นใจว่ามันจะแปลไปเชิงไหนนะอ่ะเพื่อนๆที่เก่งภาษาอังกฤษกว่าผมหรืออะไรก็ตามถ้าตีความที่ผมบอกนะผมผมผมก็ยังแปลความไม่ถูกคงไม่ไม่ว่าให้ให้กราเฟนแบกพักไปบ้างหรือไม่ก็ให้คนอื่นบ้างเถอะมึง man of the match คนเดียวเลยช่วงหลังเนี่ยเล่นดีเกินอะไรแบบนี้นะผมว่าอาจจะเป็นอย่างหลังนะผมเดานะเออแต่ที่แน่ๆล็อบโบแซวครับว่าได้จนเบื่อแล้วมั้งไอ้ถ้วย man of the match เนี่ยเดี๋ยวแชมเปี้ยนลีกก็ได้แล้วพรีเมียร์ลีกก็ได้นะครับเออนะแอนดี้โรเบิร์ตสันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวฮานะฮะ พูดถึงกราเฟนแบกแล้วเอาให้สุด อันนี้เป็น ranking หรือว่าอันดับสถิติต่างๆในทีมลิเวอร์พูลเองในซีซั่นนี้ย้ำในทีมลิเวอร์พูลเองในซีซั่นนี้หลังผ่านในลีกมาหกเกม Tackle won นะครับหรือว่าการชนะการเข้าปะทะนะแย่งบอลจากเท้าเลยเนี่ย ทำทั้งหมดไปเก้าครั้งเป็นอันดับสองของทีมนะครับ Interception ครับหรือว่าการอ่านจังหวะเข้าไปตัดบอลก่อนถึงก่อนบอลถึงคู่ต่อสู้เนี่ยสิบครั้งด้วยกันเป็นอันดับสองของทีม Possession won นะครับหรือว่าการชนะการดวล การชนะการครอบครองบอลนะครับ ทำไปถึงสามสิบสี่ครั้งด้วยกันเป็นอันดับหนึ่งของทีมครับ Carries นะครับหรือว่าการ พาบอลลำเลียงบอลขึ้นไปนับเป็นจำนวนครั้ง Carry คือการพาขึ้นไปนะเก้าสิบเอ็ดครั้ง สมมุติว่าเลี้ยงตะลุยผ่านไปได้หนึ่งช็อตผมว่าเขาก็นับเป็น carry แล้วหรือผ่านบอลขึ้นหน้าได้ เขาก็นับเป็น carry หนึ่งแล้วทั้งหมดเก้าสิบเอ็ดครั้ง อันดับหนึ่งของทีมครับ Touch การสัมผัสบอลสี่ร้อยเจ็ดครั้งเป็นอันดับสองของทีม Duel won นะครับการ ชนะดวลคู่ต่อสู้ทั้งเกมรับและรุก รวมกัน สามสิบ ครั้งเป็นอันดับ หนึ่ง ร่วมเนี่ยเท่ากับ first นะครับ เห็นไหมเท่ากับ first ก็คือ ก็คือเป็นอันดับ หนึ่ง ร่วมอ่ะผมขอปิดหน้าผมสิมันมันบังมันบังไอ้นี่นะ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆนะอ่ะเดี๋ยวผมปิดนี่ลงด้วยอ่ะเนี่ยเห็นไหมเห็นแล้วเนาะ อืม โอเค นะฮะ จะได้เห็นกันชัดๆนะฮะ สุดยอดครับกราเฟนแบกเซอร์ไพรส์โคตรๆกับฟอร์มแล้วก็ภาพนี้โคตรสวยเลยผมแถมให้อีกอันนะเป็นภาพที่แบบถ่ายแบบกำลังวิ่งแล้วแบบภาพมันสวยอะ โอ้โหเวลาเลี้ยงตะลุยนี่แบบแหวกอากาศมากเลยนะสำหรับไรอันกราเฟนแบกนะฮะ มากันที่โกนาเต้อ่าไหนๆไม่ได้ man of the match ไม่เป็นไรเมื่อวานนี้พลาดไปจังหวะหนึ่งแต่โดยรวมสุดยอดแล้วก็โกนาเต้ เริ่มพรีเมียร์ลีกมาจนถึงตอนนี้เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า นับเฉพาะผู้เล่นกองหลังนะฮะ เดี๋ยวนะ has the best aerial duel success rate for any player เลยนะ ไม่ใช่แค่กองหลังแล้วสถิตินี้เขาบอกว่า for any player เลยครับสำหรับผู้เล่นใดๆก็ตามที่มีการ contest ten plus aerial duels นะครับก็คือสำหรับผู้เล่นที่มีการขึ้นไปดวลลูกอากาศ สิบ ครั้งขึ้นไปทุกคนเลยใครที่ดวล สิบ ครั้งขึ้นไปอ่ะถึงจะมานับ สิบ ครั้งขึ้นไปนะในพรีเมียร์ลีกนะปรากฏว่าโกนาเต้มี rate ตรงนี้ดีที่สุดอันดับหนึ่งหลายอันเลยหนึ่งดวลลูกอากาศชนะ ยี่สิบหก ครั้ง ชนะ ยี่สิบสอง ดวล ยี่สิบหก ชนะ ยี่สิบสอง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับไอที่ดีที่สุดในลีกคือเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละครับ แปดสิบสี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ success rate นะครับอัตราการสำเร็จในการดวลลูกอากาศคือถ้าโยนมาแล้วโดน หนึ่งหนึ่ง นะ โกนาเต้ชนะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อารมณ์ประมาณว่าถ้าโยนบอล สิบ ครั้ง ชนะ แปด ครั้งครึ่ง โยนบอลร้อยครั้งชนะ แปดสิบห้า ครั้งอ่ะคิดดูดิถ้ามีบอลโยนลูกอากาศมาไม่ว่าจะเกมรับเกมรุกก็ตามอ่ะเป็นคนที่ลูกอากาศยอดเยี่ยมขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับปีนี้นะฮะ เดอะแบกเหมือนกันนะฮะ อ่ะเก็บตกเรื่อง player rating หรือว่าตัดเกรดนักเตะจากสื่อ This is Anfield หน่อยนะครับอาริซงเขาให้ เจ็ด ครับอาโนเจ็ดโกนาเต้หกนะครับแหมมีไปพลาดลูกหนึ่งนะ ฟานไดได้ แปด ครับแล้วก็ สุดยอดเขาให้ This is Anfield ให้ฟานไดเนาะ man of the match ก็แตกต่างกันออกไปไม่มีใครผิดใครถูกโรเบอร์สันเจ็ดครับกาเฟนแบกแปดเหมือนกันแต่เขาให้ฟานไดเนาะเออ เอ่อแม็กลิสเตอร์หกครับครึ่งแรกเล่นไม่ดีฮะมาดีขึ้นในครึ่งหลังส่วนโซบอสไลน์ครับโอ้ครึ่งแรกก็ไม่ดีครึ่งหลังก็ไม่เท่าไหร่นะฮะก็เลยได้แค่ห้ามั้งฮะ โอ้ ส่วน ซาร่านะครับมียิงจุดโทษลูกหนึ่งได้เจ็ดครับแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าโดยภาพรวมเล่นไม่ดีนะแต่ว่าก็ได้เจ็ดอ่ะก็ว่ากันไปส่วนดีอาร์ตก็ห้าครับเล่นไม่ออกเหมือนกันเป็นวันที่ off off the form off form เหมือนกันนะครับ in form กับ off form นะส่วนโชต้าได้หกครับมีหนึ่ง assist กองตัวสำรองโจนหกกักโปหกโกเมสลงมาน้อยไปหน่อยไม่มีคะแนนส่วนอาร์เนอร์ชลอตได้แปดแต้ม เอ่อ talking point เก็บตกแล้วกันเอาสั้นๆนะ slow start for Liverpool again ก็เป็นอีกหนึ่งนัดเนาะที่ลิเวอร์พูลเราออกสตาร์ทได้ช่วงต้นเกมได้ช้าแบบฟอร์มไม่ดีแล้วค่อยๆมาดีขึ้นเกมอิปสวิชก็เคยเป็นแล้วเกมกับฟอเรสต์ก็เป็นหลายๆเกมก็เป็นต้องแก้ไขเรื่องนี้ครับต้องพยายามออกสตาร์ทเกมให้ดีนะเออไม่ใช่ว่าต้นเกมนี่เล่นแบบเยี่ยวเหนียวกันแบบนี้นะฮะโกนาเต้นะครับมีทั้งเรื่องดีและเรื่อง down up and down นะก็เรื่องดีก็คือภาพรวมดีแหละแล้วก็โหม่งประตูได้แต่ข้อเสียลูกที่เสียนี่มันหมูตู้ไปหน่อยนะลูกที่เขาเสียหมูตู้ไปหน่อย midfield too sloppy and อะไรเนี่ย casual นะ on and off the ball ก็คือ midfield โดยภาพรวมวันเนี้ยไม่ค่อยดีโซโบไม่ดีแม็กกาก็ต่ำกว่ามาตรฐานเล็กน้อยแล้วก็กราเฟนแบกครึ่งแรกก็เล่นยากแต่พอพอเริ่มแบบคลองคุมเกมได้กราเฟนแบกก็โดดเด่นเลยอ่าก็คือแบบโดยภาพรวมมิดฟิลด์วันเนี้ยมีปัญหาเล็กน้อยทำให้เกมในช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรกอย่างที่อาร์เนชลอตบอกนะว่าเล่นได้ยากลำบากฟันไดนะครับเอ่อก็ผลงานยอดเยี่ยมอันนี้พูดไปแล้วก็ทางดิสมิลเขาก็ให้ man of the match ด้วยนะครับแล้วก็นำจ่าฝูงอันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับอ่ะโอเคข้ามไปนะครับอันนี้สถิติเกมรับขอพูดเนื้อหน่อยแล้วกันการที่เรามาอยู่ตรงนี้ได้คือเกมรุกเราก็สังเกตนะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีเกมรุกที่ดีอยู่แล้วไอ้เรื่องคมไม่คมตัดออกไปนะเพราะว่าไอ้ไม่คมไม่คมอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่เรื่องว่าการสร้างโอกาสได้ยิงประตูได้ต่อปีเราก็ติดอันดับ top บางปียิงได้ที่หนึ่งบางปียิงได้ที่สองบางปียิงได้ที่สามอยู่อย่างเงี้ยคือเราเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะอยู่แล้วแต่ว่าเกมรับปีนี้ถือว่าออกสตาร์ทหกนัดได้ยอดเยี่ยมดูสิค่าเกมรับแต่ละอย่าง clean sheet อันดับหนึ่งเสียประตูน้อยที่สุดอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็หลายๆหลายๆอย่างเกมรับดีอย่างที่บอกเราเพิ่งเสียสองประตูในขณะที่ทีมอื่นเสียไปแล้วห้าลูกอาร์เซนอลห้าแมนซิตี้เสียไปแปดเห็นไหมไอ้แมนซิตี้เสียหกอาร์เซนอลเสียห้าเชลซีเสียเจ็ดแต่เราเสียเราเสียแค่สองเป็นทีมเดียวที่เสียประตูน้อยที่สุดณตอนนี้นะครับก็ขอให้รักษาฟอร์มการเล่นที่ดีแบบนี้กันไว้นะสำหรับกองหลังแล้วก็ภาพนี้ครับแหมมันนะทางอันเดรเนี่ยเคยเกือบมาอยู่กับเราแล้วนะฮะแต่พอเราไปเอาเอนโดเราก็ไม่เอาเขาแล้วนะตอนซัมเมอร์นั้นนะจำได้ไหมพอเราได้เอนโดมาเราก็ไม่เอาเขาแล้วแล้วเขาก็ยึกยักด้วยแหละเขาเลือกที่จะอยู่เพื่อได้แชมป์โคปาลิเบอร์ตาเดเรสกับฟูมิเนนเซ่ตอนนั้นนะเนาะเขาเลือกที่จะอยู่นั่นเพื่อไปชิงนัดชิงยูอันนั้นอ่ะเขาก็ภูมิใจที่ได้นั้นมาแต่เขาก็ไม่ได้มาอยู่กับเราไงเกือบแล้วไม่อย่างนั้นนี่ต้องใส่สีเสื้อลิเวอร์พูลแล้วนะเออเกือบแล้วเกือบแล้วนะครับอืมอ่ะประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันแบบง่ายๆเลยนะครับจะแล้วก็สามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางหรือ Donate Super Chat Super Sticker ก็ได้นะครับขอบคุณนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนครับ